เรื่องของเรื่อง ismart เตือนโวลต์ต่ำ เราต้องวัดค่าเพื่อหาคำตอบกันครับ
สวัสดีครับ เอพีจับฉ่ายนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ อ่า อันนี้เป็นรถยนต์ mgzs สองศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เป็น Gen หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นแบต Amaron นะครับ ดี ไอ เอ็น เจ็ดห้า High Life นะครับ เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่าสเปคศูนย์นะครับ ซึ่งว่าที่เราซื้อแบตตัวนี้นะครับ มันมีประกัน สอง ปีครับ เราจะลองดูว่าค่า CCA ของแบตนะครับ ที่ซื้อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกสอง นะครับ ตอนนี้ก็ สิบหก มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ หกร้อยหนึ่ง วัน ประมาณ ยี่สิบ เดือนนะครับ หนึ่งปีหกเดือนนะครับ นี่เป็นเครื่องวัด CCA นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ผมเบรกเมื่อกี้เพื่อคีบขั้วบวกกับขั้วลบเรียบร้อยแล้ว ผมกด on นะครับ อ่า ผมกดโอเคนะครับ ผมตั้งตรงนี้ไว้สักประมาณ แปดร้อย แล้วกัน เมื่อก่อนมันเคยถึงนะครับ เก้าร้อย แล้วกัน อ่ะ ผมกดโอเคครับ อ่า ผมกด เอส อี แอล เนี่ยครับ เพื่อดู CCA CCA ของผมอยู่ตรง ตรงที่ ห้าร้อยสิบแปด นะครับ ก็ยังพอเยอะอยู่นะครับ
เนื่องจากเมื่อเช้านะครับที่เช็คแล้ว CCA มันต่ำกว่าปกตินะครับ เจ้าของร้านนะครับ ร้านบ้านแบตเตอรี่บริการดีมากเลย เขาให้มาตรวจเช็คก่อนว่าแบตเตอรี่เราชาร์จปกติหรือเปล่านะครับ นะครับ ร้านใหญ่ดีครับ น่าใช้บริการนะครับ พนักงานเยอะนะครับ เข้ามาต้อนรับดีครับ อันนี้เป็นการวัดค่า CCA ของของร้านนะครับ ซึ่งอาจจะได้ค่ามาตรฐานกับผมนะครับ
อ่า จะมืดๆเนาะ
ครับ
ตัวนี้จะตั้งที่ห้าร้อย
ครับ แปดร้อยสี่สิบเก้า CCA นะครับ อันนี้คือแบบดีปกติเลยครับ
แถมให้นะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่จาก เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบเจ็ด แอมป์นะครับ ใช้กับ ZS นะครับ ดูกันเอานะครับว่า CCA ไหนเยอะสุดนะครับ ขอบคุณครับ